สวัสดีครับผมตุลนะครับจาก Eat GoKaToon นะครับ วันนี้ เราได้เมล็ดกาแฟมาจากร้าน หอมคอฟฟี่นะครับ ซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟเอธิโอเปียโวคาซาคาโลเกชานะครับ เป็น light roast นะครับ taste note ที่เขาบอกมาเนี่ย จะเป็นกลิ่นบลูเบอรี่องุ่น แล้วก็เป็น brown sugar นะครับ ซองนี้เขาทำออกมาเป็นขนาด bite size นะครับ ก็คือ 1 ซองชงกินได้ 1 เสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าหลังจากที่เรา drip แล้วจะเป็นยังไง พอแกะซองออกมาก็ได้กลิ่นเป็นบลูเบอร์รี่หอมๆขึ้นมาเลย ระหว่างบดเราก็จะได้กลิ่นเป็นกลิ่นหอมเบอร์รี่ชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นน้ำก็คือจะไม่อยากใช้น้ำร้อนมากเกินไป เพราะว่ากลัวว่า ความร้อนจะไปทำให้กลิ่นหายนะครับ หลังจากที่เราทำการ warm dripper เสร็จแล้วก็ใส่เมล็ดกาแฟลงไป อัตราส่วนที่จะใช้ในวันนี้นะครับจะเป็น1:15นะครับ สีออกมาก็ จะออกเป็นสีน้ำตาลทองคล้ายๆกับสีของชานะครับ เดี๋ยวระหว่างรอให้เขาเริ่มคลายความร้อนออกมานะครับ เราก็จะ มาชิมกัน สุดยอด